นะโมรอบที่หนึ่งให้เราระลึกถึงใคร พ่อแม่ นะโมรอบที่หนึ่งหมายถึงพ่อถึงแม่เรานะ รอบที่สองหมายถึงพระพุทธเจ้ารอบที่สามหมายถึงห้าเทพเจ้า ถ้าเราจะแปลรอบที่หนึ่งล่ะ นะโมอันว่าน้ำและดิน น้ำก็คือ ธาตุของแม่ ธาตุของแม่มีสิบสอง ธาตุของพ่อมียี่สิบ จึงรวมเป็นอาการสามสิบสอง พ่อนั้นให้ธาตุดินคือโมคือมะ นะโมจึงแปลว่านะโมอันว่าน้ำและดิน ตัสสะ แปลว่านั่นนั่นน่ะคือมันเป็นวิเศษณะ เชื่อมออกจากนะโม น้ำและดินนี่เป็นของพ่อของแม่ ของบิดามารดานั้น ภควโต บิดาเป็นผู้ให้ธาตุน้ำเป็นผู้ประชุมธาตุน้ำมารดาเป็นผู้ประชุมบิดาผู้ประชุมธาตุดิน มารดาผู้ประชุมธาตุน้ำเมื่อธาตุทั้งสองธาตุประชุมกัน ท่านจำแนกออกมา ไฟและลมจึงมาอาศัยในธาตุทั้งสอง